ดังนั้นเรากลับมาวันนี้ผมกลับมาที่ AMD บ้างสำหรับ CPU วันนี้ Ryzen 5 4500 มันก็น่าสนใจนะ โอเคไหม แล้วพร้อมกับการ์ดจอที่วันนี้ผมงัดออกมาก็คือเป็น 1660 Ti นะครับ ราคา 16,990 จาก iHAVECPU 16990 ตัวนี้ของใหม่ทั้งหมดประกันเต็ม 3 ปีอยู่แล้ว ประกอบให้ลงวินให้ทำทุกอย่างให้เป็นไปตามปกติแม่ ฝันดีก็สำคัญ แต่ฝันถึงกันบ้างก็คงดี เกมแรกครับ Warzone 2.0 ฮะ Full HD ครับ Quality ตรงนี้เป็น Ultra FSR เป็น Balance 75 และ 80 เฟรม เราคงเหมือนเดิมนะเอาจริงๆแล้วประมาณนี้อยู่แถวๆเทือกนี้ 70-80 เฟรมครับ ใช้ได้เลยนะ หวานเจี๊ยบไปนั้น 70-80 เฟรมตรงนี้อุ้ย ไม่ได้แย่หรือเปล่าอะ FiveM เมือง Family City ครับ Full HD ครับ on X2 ครับวันนี้เราได้เห็น Very High อีกแล้วเนาะนี่ประมาณนี้ 86 80 กว่าเฟรมนี่เราอยู่เขาอำนวยนะครับเนาะปรับสุดอยู่คนเดียวไม่แย่ เขาไปเขาคิดจะกูหน่อยมึงบ้าว่ะ120 เฟรม <laughs> ใช้ได้นะ ใช้ได้เลยอ่ะ60 70 7โอ้โหก็เล่นได้นะครับ ได้เท่านี้ก็ออนไลน์ไม่แย่อะใช่ไหม ต่อไป Hogwarts Legacy ครับ Full HD FSR Balance ครับ ปรับ High ว่ะ Full HD ปรับ High อู้ยาฮูโอ้15 เฟรมครับ Full HD ปรับ High ไม่ได้แย่ปะก็ไม่ได้แย่ปะมีเท่าไหร่ก็หมดนะครับ งงเหมือนกันครับแม่ 71 เฟรมครับ เนี่ยดูดิ 71 เฟรมเห็นปะต่อไป Resident Evil 4 ครับ Full HD FSR Balance Texture เป็น High ผมสมมติว่าปรับต่ำสุดแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ 82 81 78 80 เฟรมตรงนี้ เยอะนะผมใช้คำว่าเยอะแบบไม่ใช่เยอะ เรียกว่าเยอะเลยดีกว่าแบบได้เท่านี้ก็โอเคแล้วหรือเปล่าฮะ ต่อไปครับ Cyberpunk 2077 ครับ Full HD ครับ FSR เป็น Balance ปรับกลาง โอเค 80 เฟรม รอด 77 73 เฟรม โอ้โห 76 เฟรม 73 เฟรมครับ ก็ถือว่าอย่างที่ผมบอกแหละ มันเน้นความคุ้มค่ามากกว่า ถือว่ารับได้นึกออกปะ Forza Horizon 5 นะครับ กราฟิกเป็น Ultra ครับ โอเค Full HD Ultra frame rate เท่าไหร่ครับ 84 80เฮ้ยโอเคเลยว่ะ 90 เฟรม 88 เฟรม ตรงนี้ Marvel Spider-Man Miles Morales ครับ Full HD ครับ FSR เวอร์ชัน2.1 ที่ Balance ครับ แล้วเปิดภาพเป็น High เหมือนเดิมครับ ผมว่ารับได้ครับ 87 85 70 60 70 อันเนี้ยคือ Marvel Spider-Man 87 84 เฟรมตรงนี้ Apex Legends จะเป็นยังไงฮะ Full HD แบบ High ว่ะ frame rate 100เท่าไหร่ครับ 130 นะครับง่ายๆนะ 130 110 120 ตรงนี้ครับ นี่คือ Full HD ปรับ High หมดนะครับ 120 130 สำหรับ Apex Legends ฮะ โอเค กูตาย PUBG PUBG ครับ Player Unknown Battleground ฮะ Full HD ครับ ทุกอย่าง Very Low Texture กับ Very Set Ultra คุณดูผล test เว้ย ชอบก็ซื้อไม่ได้ซีเรียสเลยฮะอา frame rate ประมาณนี้แล้วกัน 130 เฟรมครับ ต่อไปครับ God of War ครับ ปรับ High ครับ Full HD FSR เป็น balance ครับ 74 เฟรม 80 เฟรมเนี่ย 84 เฟรม 85 เฟรม 87 เฟรม โอ้ เนี่ยนะ มันได้เท่านี้ก็โอเคแล้วนะ 70 เฟรมนี่ก็ยืนปรับ high ได้หมดแล้วนะ ต่อไป SCUM ครับ ปรับกลาง FSR เป็น balance Full HD เท่าไหร่อ่ะ 100 เฟรม ก็โอเค 88 เฟรม 88 เฟรม 76 เฟรม 92 อ่ะ นี่คือ SCUM เอาคร่าวๆนะ โอ้โห ใช้ได้นะ ไม่แย่ Valo ปรับอะไรอะ Full HD ปรับสุดก่อนแล้วกันเนาะ เนี่ย Full HD เนี่ย Full HD เนี่ย 200 เฟรม ประมาณนี้ 200 อันนี้วัด CPU ล้วนๆเลยนะ เห็นปะ200 กว่าเฟรม นี่ Full HD ปรับสุดนะครับ ตัว CPU ครับ Ryzen 5 4500 6 Core 12 Thread Cache 4.1 Motherboard เป็น ASUS Prime A320M-K ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นจาก A320 RAM เนี่ยสำหรับ Kingston Fury Beast ครับ 16 GB bus 3,200 MHz ตรงนี้จาก Kingston Fury Beast ฮะ การ์ดจอครับ นี่คือ GeForce GTX 1660 Ti วันนี้ RAM 6 GB ตัว Power Supply ก็จะเป็น 550 วัตต์นะครับ 80 พัทบอล550 วัตต์ 80 พัทบอลจาก ASA ครับ ประกันเต็มฮะ ต่อไปครับตัว Storage ครับ จะเป็น Kingston NV2 ตรงนี้ 250 gig read speed 3,000 เมกนะครับ 3,000 เมก ตัวเคสเป็น Plenty G15 ตรงนี้ เราไปดู CPU Z กันเลยดีกว่าครับ AMD Ryzen 5 4500 6 Core 12 Thread Turbo รู้สึกจะ 4.2 นะ Cache 11 Meg Motherboard เป็น ASUS Prime ฮะ A320MK ตรงนี้ Memory ก็ 16 gig DDR4 แล้ว Bus Speed ตรงนี้คูณ 2 เข้าไปเพราะเป็น Double Data Rate ครับ 3,200 MHz RAM Kingston Chip Micron ตามปกติกราฟิกการ์ดเป็น NVIDIA GeForce GTX 1660 Ti จาก PNY ครับ RAM 6 GB ชิป Micron 192 บิตครับ CUDA Core ก็คือ 1536 Bandwidth 288 ครับ Sizing เป็น6 GB ตรงนี้ ประมาณนี้น่าจะ test ครบทั้งหมดตรงนี้ ลองเลือกดูฮะ แล้วผมย้ำอีกรอบหนึ่ง CPU ถูกใจหรือไม่ถูกใจ อยู่ที่ผล test อยู่ที่ผล FPS อยู่ที่ราคา อยู่ที่การตัดสินใจของใครหลาย ๆ คนนะครับ ฝากด้วยครับกับเครื่องนี้ครับ 16990 จาก iHAVECPU ครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ